เด็กผีเลือกใคร ข้อดีข้อเสียของ 4 ผู้จัดการทีม ที่มีข่าวมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซีซั่นหน้า จากการเปิดเผยของ The Athletic UK นะครับ ของผู้สื่อข่าวนะฮะ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีน มีการเปิดเผยชื่อว่านี่แหละครับคือแคนดิเดต 4 คน ที่มีโอกาสที่บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเลือกเขามาคุมทีมต่อจากราฟรังนิกในช่วงซัมเมอร์นะครับที่จะถึงนี้หลังจากจบฤดูกาลและ 4 คนนี้มีใครบ้าง มีข้อดีข้อเสียยังไง ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการสรุปให้แบบคร่าวๆ แต่ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำคอนเทนต์นี้ ก็คือตัวผมเองด้วยเด้อพี่น้อง คนที่ 1 เอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์วัย 51 ปี จากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแห่งลีกฮอลแลนด์ ข้อดีเล่นเกมรุกสนุกสุดมัน เกมรับก็แข็งแกร่ง ซีซั่นนี้นะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยิงไปทั้งหมด 96 ประตู และเสียไปเพียงแค่ 13 ประตูเท่านั้น ในทุกรายการนะครับของซีซั่นนี้นะฮะ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นโค้ชที่ชอบให้โอกาสดาวรุ่ง ซึ่งเขาเคยให้โอกาสดาวรุ่งมากมายนะครับจนขึ้นมาแจ้งเกิดกับวงการฟุตบอลได้อย่างสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น เดอลิก ดอนนี่ฟานเดอเบก แฟรงกี้เดยอง แต่ผมขอเว้นฟานเดอเบกไว้คนละกัน เพราะณปัจจุบันนะครับมาตกระกำลำบากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ผมเชื่อเลยนะ ถ้าเกิดมาเนี่ยมีโอกาสที่ฟานเดอเบกจะคืนชีพอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะมีคู่มือในการใช้งานก็ได้ ดาวรุ่งอย่างอีลังกาฮันนิบาลเมดบลีหรือดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมนะฮะ เด็กเส้นของเพจเรา น้องไม้เขียวเมสันกรีนวูดอาจจะสามารถพัฒนาดาวรุ่งพวกนี้ขึ้นมาก็ได้ แต่ข้อเสียเลยคือยังขาดประสบการณ์ในการคุมทีมใหญ่ ยังไม่เคยคุมทีมที่มีซุปตาร์ระดับโลกนะครับ อาจจะรับแรงกดดันไม่ไหว เพราะการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องมือถึงนิดนึงครับ ต้องรับแรงกดดันให้ได้ เขาเคยคุมทีมสำรองของบาเยิร์นมิวนิกนะตอนที่ทำงานให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพียงแค่เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นข้อกังขาอยู่ คนที่ 2 ปอเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินาวัย 49 ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง ข้อดีเคยคุมทีมในอังกฤษมาแล้ว ไม่ต้องปรับตัวกับบอลสไตล์อังกฤษ เป็นคนที่ให้โอกาสดาวรุ่งมากมายคนหนึ่ง ส่วนเรื่องแผนการเล่นนะครับ เป็นคนที่มีความยืดหยุ่น เล่นหลัง 3 ได้ หรือจะเป็น 4-2-3-1 4-3-3 เขาเคยปรับใช้มาได้หมด และก็ว่ากันว่านี่คือผู้จัดการทีมที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยากให้มาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุด แต่นี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ข้อเสียไม่ค่อยมีความนิ่ง ถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงที่เบียดแย่งแชมป์กับเลสเตอร์นะครับ เขาเคยทำทีมออกทะเลนะฮะ จนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยคือ ณ ตอนนี้เขายังไม่เคยพาทีมประสบความสำเร็จ ใน trophy รายการถ้วยใหญ่ อาจจะได้เพียงแค่บอลถ้วยในประเทศฝรั่งเศสอย่างกรุ๊ปเดอะฟองนะครับพวกถ้วยเฟรนช์คัพอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนคุมสเปอร์เป็นพระรองนะครับหลายครั้งหลายหนไม่ว่าจะเป็นรองแชมป์ลีก รองแชมป์ลีกคัพนะฮะหรือแม้กระทั่งรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วพอมาคุมปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็พลาดแชมป์ลีกเอิงอีก คนที่ 3 ลุยส์เอลิเก้กุนซือชาวสเปนวัย 51 ปีณตอนนี้คุมทีมชาติสเปนอยู่ โดยเขาจะหมดสัญญากับทัพกระทิงดุ ในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2022 นี้ ข้อดีเป็นกุนซือประสบการณ์สูง เล่นเกมบุกสนุกสุดมัน เรียกได้ว่าเป็นกุนซือฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะครับของการฟุตบอลนะฮะเรื่องประสบการณ์เนี่ยการคว้าแชมป์ไม่ต้องพูดถึงเลย 2 แชมป์ลาลิก้าสเปน 3 แชมป์โกปาเดเล 1 แชมป์ซุปเปอร์คัพของสเปน และ 1 แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซุปเปอร์คัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เรียกได้ว่าเป็นผู้สร้าง MSN นะครับแนวรุกสุดโหดของบาร์เซโลนาเมสซี่ซัวเรสและเนย์มาร์ และนี่อาจจะเป็นเครื่องการันตีก็ได้ว่าเขามีประสบการณ์ในการคุมทีมใหญ่มาแล้วรับแรงกดดันมาแล้ว ผลงานในการคุมทีมชาติสเปนนะครับก็พาทีมคว้ารองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ที่เพิ่งผ่านมา ข้อเสียตอนที่เอลิเก้จะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนานั้นแกเคยผลงานไม่ดีกับโรม่ามาก่อนครับ มีปัญหาเรื่องเกมรับอย่างหนักก็สำหรับผลงานตอนไปคุมโรม่านั้นคุมไป 42 เกมครับชนะ 19 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไปถึง 16 สิ่งที่น่าห่วงเลยคือ แน่นอนนะครับเป็นกุนซือที่เล่นเกมรุกเลยจะมีปัญหาเรื่องของเกมรับเสียประตูไปถึง 59 ประตูเลยทีเดียว นอกจากนี้โอกาสที่เอลิเก้จะโยกมาคุมทีมในอังกฤษในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะเขามีฟุตบอลโลกปี 2022 สิ้นปีรอคอยอยู่จะให้ทิ้งทีมมากลางคันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนโลเปเตกีภาค 2 ที่ออกจากการคุมทีมชาติกลางคันนะครับแล้วก็จบไม่สวยกับเรอัลมาดริด อาจจะรอให้จบบอลโลกก่อนค่อยอำลาทีมแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดรอจนถึงตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็คงได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ถาวรไปนานแล้ว และคนที่ 4 คนสุดท้ายโลเปเตกีกุนซือชาวสเปนวัย 55 ปีจากสโมสรเซบีย่า ข้อดี เป็นผู้จัดการทีมที่มีความสมดุล รุกดีรับดีโดยสมัยที่คุมทีมชาติสเปนนั้นทำสถิติไร้พ่ายครับจากการคุมไปทั้งหมด 20 เกมเอาชนะไปได้ถึง 14 เกมและเสมอไป 6 เกม แถมยิงประตูไปถึง 61 ประตูและเสียไปเพียงแค่ 13 ประตูเท่านั้น แต่กระดันไปสร้างเรื่องงามหน้านะครับด้วยการไปรับงานคุมทีมเรอัลมาดริดระหว่างคุมทีมลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ประเทศรัสเซียทำให้โดนปลดแบบฟ้าผ่าซะเลย แต่จริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่มีฝีมือเหมือนกัน ณตอนที่ไปทำเซบีย่าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ในรอบรองชนะเลิศนะครับยุคของโอเลกุน่าโซชานั่นแหละแถมปีนี้พาทีมขึ้นมาลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนกับเรอัลมาดริดได้อีกต่างหาก ข้อเสีย มีปัญหาในการคุมห้องแต่งตัวเอาซุปตาไม่ค่อยอยู่ มีตัวอย่างมาให้เห็นกันแล้วนะครับว่าการคุมมาดริดนั้นพังพินาศขนาดไหน และยิ่งนักเตะในทีมเราก็มีซุปตาอยู่หลายคนด้วยถ้าคุมไม่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นเละเทะก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับบารมีในการคุมห้องแต่งตัวให้อยู่ถือเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ พอหน้ารังนิกเองเนี่ยก็โดนสื่อโจมตีนะครับโดนสื่อเล่นข่าวบอกว่าคุมห้องแต่งตัว ไม่อยู่เลยนะฮะในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย ก็บอกแล้วครับว่าจะมาคุมแมนยูมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะและนี่คือทั้งหมดของข้อดีข้อเสียของ4ผู้จัดการทีมนะครับที่มีข่าวเป็นแคนดิเดต มาคุมทีมแมนยูไนเต็ด ต่อจากราฟรังนิกจากการเปิดเผยของเดวิดออนสตีนนะครับ tier 1สายตรงจาก The Athletic UK และท่านผู้ชมนะครับชื่นชอบใครเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิม